ต้องฝากความหวังไว้ที่คนนี้แหละครับ ถ้าเซฟได้ กำลังใจของจีนนี่หดหายเลยนะครับ แต่ถ้าเซฟไม่ได้ก็คงจะต้องมาเริ่มกันใหม่ เอาครับเฟยหนันตัว ดวลกับปฏิวัติ มาเท้าซ้ายแล้วซัดโอ้โหข้ามคานครับโอ้โห เอาแล้วครับไทยยังอยู่ในเกมครับยังนำอยู่ 1-0 โอ้โหยิงข้ามคานแบบไม่ต้องลุ้นเลยครับ
จังหวะนี้เหมือนจะ มีโชคเข้าข้างสำหรับทีมชาติไทยนะครับ วิ่งเข้ามาซัดเต็มแรงครับโอ้โหเคยข้ามคานออกไปครับลูกยิงของเฟยหนานตัว
เอาแบบไม่ให้เซฟครับแล้วก็ไม่ได้เซฟจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหบอลมันข้ามคานไปเยอะ